ท่านเชื่อไหมว่าในนโยบายของพรรคเนี่ยเรามีต้มยำกุ้งต้มยำร้านต้มยำอยู่ในนโยบาย เรามีเด็กกำพร้าอยู่ในนโยบาย
โยโยโซโยโซ
เรามีเศรษฐกิจคุณธรรมก็คือสหกรณ์ก็คือเศรษฐกิจที่สอดคล้องกับพี่น้องอยู่ในนโยบาย เรามีโรงเรียนศาสนาก็คือตาดีกาปอเนาะและโรงเรียนเอกชนอยู่ในนโยบายเพราะว่าคนพวกนี้เป็นผู้เสียสละเป็นผู้สร้างอนาคต
แบแบแบลงเสียง
ควรได้รับค่าตอบแทน
ให้นาลงเสียงแล้วก็
เหมือนรัฐบาล
ทำเป็น
เราเขียนแม้กระทั่งกยศเนี่ยอยู่ในนโยบาย แต่มันเป็นบททดสอบครับ ครั้งที่แล้วเรายังไม่ได้เป็นรัฐบาล เราก็ทำได้บางตอน เราเขียนในนโยบายไปว่าเกษตรกรไม่มีที่ทำกินต้องมีที่ทำกินและมีกรรมสิทธิ์ในที่ทำกิน เรื่องต่างๆพวกนี้ พรรคก่อนที่จะคิดเนี่ยได้คุยกับทุกคนในพื้นที่คุยกับคนที่อยู่บนดอยคนในกรุงเทพ เรามีแม้กระทั่ง จังหวัดไหนพร้อมก็เลือกตั้งผู้ว่า อาจจะทำประชามติแล้วก็เลือกผู้ว่า เพราะเราถูกแก้ปัญหาโดยผู้หวังดีมาตลอด ผู้หวังดีก็วันดีคืนดีก็เอาคนจากที่อื่นมาแก้ปัญหา เราไม่เคย เอาผู้รู้ดี